สิในใดไม่เทียนเสียนนั้นแหละเป็นทุกข์ทั้งสินใดเป็นทุกข์สิ่นนั้นมีเจโตต่ำนี่อันนี้พลิกไปรนาสังขารความปรุงเึ้นแต่งหายละปรุงเป็นบุญปรุงเป็นบาปนี่มันเกิดจากไหนล่ะนี่อันวางไว้ในตรงนี้อันไม่ได้วางบนศาสนาอันนี้ในวดัดพระปาติมโม ท่านก็บอกว่าในบาลีว่ปา,ปา,า,าสัพพาปะสสะอัการนังกุศลสุสัมปดาสัจจิตะประโยชน์ปันนังเอตังพุทธศาสนังนแปลใจความว่าให้ละความชั่วทางกายทางวาจาดวงใจท่าน,นบอกความชั่วก็ลัอยู่ที่อื่นอยู่ที่กายอยู่ที่วาจาอยู่ที่ใจของเราท่าน,นบอกเนี้ย อนวายวางเงตรงนี้ศาสนาบูสาพระศุภสมบัติการในกิเิญคุณงามความดีที่กายที่วาจาใจเราเนี่จริญยังไงคุณงามความดีจนว่าเราให้การรักษาศีลภาวนาเนี่ยพากันมาปฏิบัติอย่างเนี้ยให้เจริญให้เกิดให้มีขึ้นในตัวงเรานี่ท่านบอกเนี่ย เก็ในใดดีรีพากันทำฮะในวันนี้ท่านบอกว่าให้วันนี้อายเย,ยกิจมาตะปังโคนญามันนังสุเวคิดอันใดดีรีทำสิในวันนี้ท่านไม่ได้บอกไปวันโน้นวันนี้ที่ตัว,วันนี้มันมีวันเดียวเท่านี้มันไม่มีหลายวันเก็อันใดดีรีทำฮะ บอกนี้มานัง่งซืเวเราไม่รู้จักว่าความตายของเราจะมาถึงเมื่อไหร่นั่นพันเฮราชาเรารู้ไหมละ่ะความตายของเราเรานั่งอยู่เนี่ยนั่นนเป็นเรารู้ไหมเพราะฉะนั้นท่านในรมในวันนี้เออเห็นในวันนี้รู้ในวันนี้มันมีวันเดียวตัวนี้ละ่ะมันไม่มีหลายวัน นี่ท่านเทศนาไวา้เนี่ยพากันให้พิจณาให้มันรู้มันเห็นต่อไปสาจิตะปริโยตปันนั่งมาทำใจผ่องใสทำยังไงใจผ่องใสเพื่อใจปราศาจากกิเลสตนาลาคาโละโลภโทสะโมหวิสาตนาประทานภพชา กายะปราบสจากรัวนี้มันใจแล้วก็ใสอ่สาดมันใสคือมันไม่ด้มัวเมามันไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อนเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนี่เหตุนั้นน่พากันในฟังมาตรงนี้เอาตอนนี้ไปพากันนั่งฟังเขา้เา,เขาที่ฟังเอออาเข้าที่ฟังนั่งทำ แล้วมันเห็นยาสักก็แต่ว่าเขา,าทำจริงๆจำๆเออมาเราอยากได้ความสุขความสบายนั่งสบายสบายอย่างใดสบายแลวนั่งให้สบายนีละเราไม่เคยนั่งหราไม่ได้นั่งเออตั้งฟังมันไปฟังมันเดินบอกแล้วโอปนิโกน้อมเข้ามาเป็นแต่ฟังนี่ที่ฟังจริงรื้ไม่จริง ขันอธิบายแล้วอานั่งสบายาวางท่าวางทางสบายสบายนั่งขาวขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งตายสบายสบายเมือ่อตายสบายแล้วอ,อืสบายยังตายองเรานั่งดูเนยังมันขับตรงไหนมันยังไม่สบาย เราอยากสุขอยากสบายนั่งสบายสบายเามื่อกาย้สบายแล้ววางดวงใจงสบายามันมนี่ละวางดวงใจงสบายแล้วให้นึกถึงที่พึ่งของเราเราอะไรเป็นที่พึ่งนอกจากคุณพระพุทธทเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์แล้วนี่น้อมเข้ามา นึกว่าพ,พระพุทธ,ธเจ้าอยู่ในใจพระธรรมอยู่ในใจกายสงอยู่ในใจใจเราตัวรู้พุทธ,ธะคือความรู้เมื่อเป็นเชนนี้ผู้ไมไ่เคยไม่ทน้จักผู้รู้จักแล้วเราเคยทำยังไงก็ต,ตั้งสต,ติลงที่นั้นผู้ไม่เคยทำในเบื้องตอน้นนึกถึงพุทโธ ทโมสังโฆพุทโธทาโมสังโฆพุทโธทาโมสังโฆสามคนแล้วให้รวมเอาแต่พุทโธพุทโธพุทโธคำเดียวให้รับตางับปากนะให้เล็กกันในใจลี้ยงก็ไม่กระดิกดด หาลึกก็สวยๆห้ลึกถึงความรู้ความรู้ตรงไหนแล้วเออห้ลึกดูหายใจดูพุทโธหายใจแรงๆดูความรู้สึกสตรงไหนแล้วให้ตั้งสติไว้ในที่รู้แพ่นดูในที่รู้ความรู้ตรงไหนแล้วตั้งไว้ตรงนั้น ตาก็เพ่นดูในตรงนั้นเกี่ความรู้สึกอยู่นั้นหูก็รไปฟังทีรู้อยู่นั้นฟังเพื่อใดเราอยากรู้ว่าตัวของเรานี่น่ะเป็นยังไงมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์อ่าให้รู้จักมันเรามานี่ต้องการความสุขความสบาย เพราะเหตุใดมันจึงไม่สบายเกิดมาในโลกอันนี้อะไรพายขัดข้องบางคนก็อยากล่ำอยากรวยทำไมมันไม่ล่ำไม่รวยบางคนก็อยากคนทุกข์ทำไมมันไม่พอนมันคาอะไรมันข้องอะไรเนี่ย เราจะรู้จักที่ข้อมข้องตรงไหนก็เจะจะได้แก้ตรงนั้นนี่ให้รู้จักอย่างนี้ผู้ปฏิบัติเนี่ยเนี่ยมันไม่ดีเพราะเหตุใดเคยจิตท้องเรามันไม่สงบมันสมงข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่างฮะมันทมงไปเยอางงั้น มันไม่ได้ตั้งในทํากางหน้าอกของเราตั้งดวงใจของเราอ่ามันไม่ตั้งนะเมื่อเจียรตนี้ไม่ตั้งมันก็ไม่มีความสุข่มันทรงตามรูปตามเสียงตามกลินตามรับสัมผัสข้างนอกอ่าเลวกา่มการมอลอ่ากรม,ม,ามอารมณ์อนุจัก นูลปลมสัทธารลมขันธารลมละสาลมโพธพารมธรรมารมถ้าเท่ากันกับลมตาไ,ไปยึดความสำคัญมันหมายนั้นมันไม่มีตัวไม่มีตนเอาอะไรไม่ได้จะเป็นนึกสุดเยื่อนำมูกนนำเสียงนำกลินนำรสรสกระเดีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เราได้ยินได้ฟังแล้วก็โอปัญญโกน้อมขอ,อยัตนะภายในดิ้น้อมก็มาดูตาดูหูดูจมูกของเราดูรีนดูกายดูใจของเราตาเนี่ยมันเป็นยังไงให้รู้ตาของเราเิ้หูเป็นยังไงให้รู้เสียงหูของเราดิ้จมูกเป็นยังไงให้รู้กลิ่นจมูกของเราดิ ลิ้นเป็นยังไงรู้จักรสิ้นของเราตีกายของเราเป็นยังไงรู้สัมผัสกายของเราตีกาของเรามันหลงอะไรนะรู้จักนี่ละ่ะขามันน้อมก็มาถึงนี่แล้วสิ่งเท่านี้สิ้เนเหล่านี้มันเกิดมาจากไหนตาก็ดีหูก็ดีจมูกก็ดีลิ้นก็ดีกายก็ดีเหล่านี้ มันเกิดมาจากดวงใจคือผู้รู้ในาภายในนี่มันเกิดจากดวงใจนี้อันนี้ใจตรงนี้เราจะมาทำให้รู้เราอยากรู้เราหลงในรูปในเสียงในกลิน่นในรสอันนี้ว่าเป็นตัวเป็นตอนเป็นสัตว์เป็นบุคคลว่าเป็นเราเป็นเขา แล้วก็ตําน้ำมาพิจารณาโตต้นก็เราที่จะมากรรมฐานอ่าในกรรมฐานเนี่ยให้พากันเพ่งเล่นดูอัมโนจักมันลงอะไรเสียงก็ดีกลิ่นลดสัมผัสอะไรก็อยู่ในรูปนี้หมดเกิดจากรูปนี้อันนี้รูปอันนี้มันมีอะไรแเรวมาเพ่งดูที่ทันบอกตะจะเปรียนโตนี่ มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สิดรอ่ท่านบอกกับพิญญาะปิจเวปหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุรอดโผลรนาประกาลาสาอาซจินโนท่านบอกว่า,า,าเ,เรราาต็มไปโดยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอัธิมิสมิงกายเยนในกายนี้นี่ท่านว่าเต็มไปโดยของไม่สะอาดในกายนี้ ่ันบบกงั้นมาได้บอกายนอนกายนี้ก็แปลว่าคือกายตนของเราทุกคนในกายนี้พันบเรากายนอนคือกายนี้คือกายของเรานี่แหละเต็มไปยังไงของไม่สาในกายนี้เกษาคือผมนี่เต็มไปอย่างนี้ผมไม่สาแล้วไม่สาดดูที่มันเป็นคนแล้วไม่ไม่เป็นคน ตาดูที่ผมของเราอ่ามันลุกมันล่วงออกมามันเป็นยังไงอ่าทูกข้าถทุกอาหารเรารับทานได้ไหมผมเนี่ยงานเยเราไม่ได้สำลักสาสางจักปีหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นงไงผมของเรางานเกรนมันก็ดีสีมันก็ดีไเป็นงไงมันสะอาดไหม ทำไมเราจะมาไปหลงหนา้าเราพี่เจรณาแล้วสิ่งอันนี้มันไม่สะอาดที่เจรณาดูเอ่นี่ะโลมาคือขนตามสระพางร่างกาย,ยาเรามันสะอาดยังไงนักขาคือเล็บเล็บก็มันสะอาดเมื่อไหร่ละได้แกะได้สําระอยู่ไม่ใช่ละ หรือถอนนมาดูเป็นไงเล็บคนเล็บเรานี่พิจารณนานี่แหละจะเต็มไปอย่างนี้ทันตาฟันมาดูที่ฟันข้งเรานั้นเป็นอย่างไงในถูได้สำลักอยู่ทุกวันไม่ใช่หรอถ้าไม่ถูไม่สำลักนี่ยเป็นไงหรือถอนนมาดูงาน มันเป็นคนหรือมันเป็นอะไรจริงไหมอ่ะมันสาหรือไม่สาให้ดูใหิลรู้นันทิติโกเราจะรู้เองเห็นเองนี่แพนพิกเจนาอย่างนี้มันเป็นคนเหรอมันเป็นผู้หญิงหรือมันเป็นผู้ชายฟันแล้วมันเป็นอะไรอามันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์แล้วมันเป็นยังไงน่ะ ตาจคือหนังหมหมอยู่ที่ในตัวของเรานี่หนังนี่มันเป็นยังไงหาแล้วมีสระอาบน้ำหลักจักเดินหนึ่งมันเป็นยังไงนะหรือเอาหนังออกแล้วเป็นยังไงละ่ะตัวของเรามันเป็นคนหรือมันเป็นยังไงมันสะอาดหรือไม่สะอาดนี่ต่างคนต่างเพ่งดูที่ทำไมเราจะาพากันหลง เขาใจว่าเป็นคนเข้าใจไม่สะอาดคําสั่งสอนราไม่สะอาดแล้วก็ไม่สะอาดไม่ใช่ละรือสะอาดเอาหนังคนดูสิหนังตอมก็กตามหนังคนเนึงก็ตามมันสะอาดอยังไงล่ะนีมันเต็มไปด้วยของโสโครกสับปลาะ,ะไม่ใช่ละนี่เพ่นเห็นอย่างนี้มันจะไปละสกายทิธิได้ มันยังละว่ามัน,มนไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนมันจิตของเรามันก็นไม่ทุกข์เลยเต้มันก็นไม่หลงเลยเต้เออนี่เห็นธรรมผู้ปฏิบัติธรรมนี่ให้รู้อย่างเนี้ยเอาหนังออกมาแล้วเป็นยังไงตัวคนเอเมอื่อละหนังหนไม่มีอะไรสักอย่างแผ่นแล่มดูเต้ันเป็นคนละเป็นยังไงหน้าดูไหม มีแต่เนื้อมันไม่สะมีแต่เลือดมีแต่น้ำเหลืองมันไม่สะสาดสะอาดไหมล่ะน่าดูเท่นเป็นไงอันนี้เอาหนังเอาเนื้อออกดูออกเบิดเนื้อ,อนเนื้อไปล่างกระดูกเปไ็นไงอ่านเท่นพิจนาันรลเพื่อมาให้หลงนี่แหละเป็นข้อสำคัญการประพฤติและการปฏิบัติ จังยไยเปผู้เห็นอย่างนี้จังลยผู้เห็นธรรมมันจงไม่ถือพิธิมานะอาหารการมามังไม่ถือ,นะอาาตอน,ถ,อตนถือตัวมันเห็นอย่างนี้แล้วจิตมันก็วางได้จะถือไปเพื่ออะไรมันไม่ได้อะไรสักอย่างอ,อันนี้เหลือแต่ล่างกระดูกกระดูกเป็นไงมันเป็นสุขแล้วมันเป็นทุกข์มันนีแล้วมันชั่วดูที่กระดูก แขนกระดูขากระดูแขนกระดูศีรษะกระดูส้สนหลังกระกดูศีรษะหนูจะเป็นไงน,นี่จำแนกแจกเลยแท้ถ้ามันโลบมันเห็นแท้นี่สิ่งเหล่านี้เป็นของทิ้งธรรมดไม่ใช่ละเดยวเป็นของเอาเราแล้วมาหลงอันนี้ทีเดี๋ยวนี้พวกเรานี่เพิ่งหเห็นเพิ่งใหโลการปปฏิบัติ อืมันสอนไปเลยเจ้าผู้จะพ้นจากทุกข์ต่างปฏิบัติให้พงรู้พงเห็นอันนี้เจ้ไม่แต่เห็นอันเดียวนี่ยมีหลงอันนี้เราเห็นอันในท้องอ่ะเอาหอ,อกเท้าเอาตับเอาไตาเอาไส้น้อยไส้ใหญ่ามาดูอาหารเก่าอาหารแนวใหม่เอามาดูเป็นยังไงน่าดูไหม านาพิจารณาดูดิเราอาศัยนี่แหละเราเป็นคนนานี่มันเป็นอย่างนั้นเมื่อเราเห็นเป็นอย่างนั้นจิตของเราตอนนีพิถาความเบื่อหน่ายคลายจากลูกจากเสียงจากกลิน่นจากรสสัมผัสทั้งหลายต,าตา่างนะมันก็ไม่มีที่ได้เสียงอธิบายมานี้เป็นแต่คองชิงท้งหมดเอา้าหรือใครเจ้าใส่ควัน น่ะตับคนเดเจ้าไหมล่ะหรือใครเจ้าออกมาดูที่่เห็นบังได้สิ่งนี้เขาว่าอะไรเขาเป็นสุขเป็นทุกข์ไหมไส้เขาเป็นทุกข์ไหมหันเก่าหันใหม่ก็ไม่ทุกข์ไหมเขาเป็นยังไงอะไรทุกตัวนี้นี่ละวิเจนา โง่ให้รู้จักหัวใจตัวมันจะรักษาได้เนี่ยเมื่อเราจะแนกแกจตอนนี้แล้วมันจงึงไม่หลงเออมันยังยิดทุ่มเราเมาื่อไจะสงบได้มันจะละสะกายทิฏฐิได้แต่วิธีคือสาจะสงสัยไปในอื่นมันไม่เป็นเสแล้วมันเป็นอย่างนี้เหตุนั้นกังพิจะตาค้นอยู่อย่างนี้ มีหนทางผู้จะเข้าสู่มรรคผลหนทางนี้บางคนจะทำยังไงไม่ให้เกิดนะอย่าไม่จะเกิดบางคนทำยังไงจะพ้นจากทุกเมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วมันกับ้นเองอถ้าเราไม่เห็นอย่างนี้แล้วมันไม่พ้นไม่พ้นเเพรหตุใดมันมาลองอันนี้ถือเป็นตัวเป็นตอนถือเป็นสัตว์เป็นมุขคนถือเป็นเราเป็นเขา อันนี้ของเรานะแทมันไม่ไม่ใช่ของเราสักอย่างแล้วติบายานี่มันเห็นตปนอยยางนั้นนะนะนีโมธิบายแล้วเรามาอาศัยนะอาศัยโมนี่นะนคือนะติดตังนั้นดีน้ำดีเป็นคอนไหมหรือเป็นอะไรน้ำดีเียมหางนั้นเสล็ดแล้ว น้าุบโพน้ำเหลืองละ่ะโลหิตังน้ำเลือดเลือดเป็นคนหรือเป็นอะไรละ่ะน้าแล้วก็ไม่เห็นอยู่เอะเลือดเลือดคนน้าดีไหมชอกไหมน้ามันไหลออกมามีถูกหรืออะไรถูกเนี่ยไอตัวของเราเนี่ยงานเป็นยังไงเป็นคนน่ะเป็นยังไงมันสะอาดหรือไม่สะอาดให้พึงรู้มันเต้ เรามาใส่นี่เราเป็นคนเสียโทน้ำเหือละ่ะฮะสู้น้ำตาละวะาสาน้ำาเหลวละ่ะเขียโลน้ำลายลสิงคานิการน้ำมูกขีตมูกมันดีเป็อยังไงน้ำลายละ่ะนาศิกาน้ำไขข้อละ่ะมุดต,ตังน้ำมูกคือน้ำเยี่ยวเป็นไง ใครเก็บไว้หรือมันเป็นยไงเป็นของสะเป็นคนนนมันเป็นอะไรอ่าเราละมาหลงอันนี้เเหตุนั้นเนีพากันพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วจิตของเรามันก็วามพุทโธใายของเราก็เบิดบานใจของเราก็สวม่างล่วณีเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาเป็นแต่ถาดดินถาดน้ำเท่านั้น อนี่ประจิตเราลองเห็นเป็นละมันก็สงบซื้อมันไม่มีที่ได้อ่ามันไม่มีที่เอาเ็าไม,ไม่ใช่เป็นคนไม่ใช่เป็นตัวเป็นตอนอ่ามันเป็นไปอย่างนั้นนี่เห็นอย่างนั้นละสัพะพระราธรรมมันเป็นอยู่อย่างนั้นเนี่คนเราเลยหลงเร่อนี้เป็นทุกข์ที่อันี้นี่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย อว่าไงล่าแล้วก็กลัวกลัวความทุกข์กลัวความเกิดกลัวความแก่กลัวความเจ็บความตายไม่ใช่ะนงานเมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ไม่กลัวอืมันเกิดมาก็เป็นทุกข์ให้ปิจเจณารูปแฝงอันก็ไม่ปิจเญณอื่นอนภาวนา ดูพิจารณากายพิจารณาจิตของเราทีนี้ให้ดูกายดูจิตของเราทีนี้ทูเพื่อใดเพื่อให้รู้กายนี่ให้รู้จิตทีนี้ทนี้เราไม่รู้กายของเราไม่รู้กายของเรากายคนอื่นก็นไม่รู้ไม่หลง่ไม่รู้จกักจิตของเรา คิดคนอื่นก็ไม่รู้หลงนัีน้ยเจ่บดูฮะทำมันรู้ท้ายนี้ล่ะไปวันนี้เขาก็ทำการทำงานนะลายนี้ก็จะมีวัตถุมากเลรก็ตามทำบุญห้าร้อยอาห้าสิวันรายนนี้็เขาจุดเขาไปทิ้ง มีประโยชน์ไรฐานร่างกายเราเนี่ยมันไม่เป็นแกนเป็นสารและไม่มีสละและมันไม่สะอาดเต็มไปด้วยข้อไม่สะอาดเมื่อเราพิจารณาเหน็นแล้วในสิ่งเหล่านี้เต็มไปด้วยข้อไม่สะอาดแล้วนั้นก็นไม่หลง นี่มันเข้าใจว่าของนี่มันเป็นของดีของดีเป็นของสาสะโอเลยอยากได้หลักไถ่ชอบใจเห็นความสนุกชุกชมแล้วม,มันก็ไมอยากได้น,น,น,นะมเทแทเรียรมุตมาเหมือนกับสินของบีิษัทเห็นค่าพวาทคามสบายอย่างเนี้ยเราชอบ ก็ดูดูแล้วเห็นคทกนมันขาดไปแห่งหนึ่งได้แล้วนำป่าเพื่นั้นแล้วำอย่นี้มันสมุดในกายเราเาำสุดชุดพรมนะมันก็นไม่ต้องการเอาเพื่ออะไรสะสมชุดพรมเพื่ออะไรคงไม่ดีเห็นอย่างนั้น ที่เกณฑาหายขหงเาเนี่ยเมื่อจิตเห็นกายนี่แล้วเป็นงั้นแล้วมันก็ไม่เสยเยอพยานดิน้นรอนหเห็นจิตของตนจะไปไปฏิสนันธิในทพใดขาดใดมันก็รู้รู้เหตุใดนี่จะได้สอนนะคะการนั่งสมาธิ เข้าที่พิจารณาให้มันรู้ตอนนี้ไปเข้าที่แท่งพิจารณาเกิดไรเข้าที่ดูดูจิตนี่ดูกายของเรา,านั่นเข้าที่โอนาดูเรยนรู้เรายนไงาวางท่าวางทางสบาย นั่งสบายสบายนั่งสบายนี้เราทั้งหลายต้องการความสุขความสบายต้องการความพ้นทุกข์พ้นภัยต้องการความช่วยชัละม ok, อกต้องการความทุกความจำนนี่เราให้นั่งดู เมื่อตายแล้สบายแล้วนั่งสบายวางสบายแล้ววางดวงใจสบายดูดวงใจของเราเราจะดูตรงไหนเวลาจักที่ดูดูจับที่โยจึงเนึกถึงที่พึ่งของเราคือพระพุทธเจ้าพระธรรมระสมเชื่อว่าอยู่ในใจมีเห็นอยู่ในใจแล้วจะนึก ให้ลึกทำบริกรมรมภาวนาว่าในเบื้องต้นพุโทโธธมโมสังโฆพุทโธธมโมสังโฆสามหมดแล้วให้รวมดับพุทธโธพุทโธคำเดียวรับตางับปากนะอ่าลึกกันในใจลีนก็ันในะดตกระดิก,ดกลึกเอา หลดความรู้สึกอยู่ตรงไหนแล้วเราวก็ตั้งสติไว้ตรงนั้น